สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา mayahotnews ค่ะ
อยู่กับฝน mayahotnews ค่ะ
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเปิดรายการมาด้วยความอลังการแขกรับเชิญของเราเนี่ยเต็มรายการเลย ซึ่งก็ต้องบอกว่าวันนี้นะ
ค่ะ
มีนักปั้น
ค่ะ
มีผู้จัดซีรีส์อยู่ในคนคนเดียวกัน
อุ้ย โอ้โห
แล้วก็รวมไปถึงลูกศิษย์ของเขาด้วยแต่ละคนเนี่ยพร้อมเข้าสู่วงการบันเทิงแล้วค่ะ
ใช่แล้วนะคุณผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ต้องขอต้อนรับเลยค่ะสำหรับครูเบิ้มนาตติพงษ์ด้วงเพชร ครูสอนการแสดงนักปั้นดาราผู้จัดซีรีส์และทีมลูกศิษย์ในสังกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
นี่
มาเป็นทีมเลยวันนี้อบอุ่นมากๆกลมกลืน
อืมกลมกลืนนะครูเบิ้มดูกลมกลืนกับน้องๆอยู่นะ
กลมกลืนใช่ไหมครับ
กลมกลืนนะอ่ะก่อนอื่นมาทำความรู้จักแนะนำตัวก่อนเลยเริ่มต้นจากคุณครูก่อนเลยดีกว่าค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ก็ครูเบิ้มนะคะเป็นผู้บริหารสถาบันสอนการแสดง i g r a c e Star Academy นะคะปัจจุบันก็เป็น acting coach เป็นผู้จัดการดารา
อืม
แล้วก็กำลังจะเป็นผู้จัดซีรีส์ใน
อืม
ที่กำลังจะทำอยู่เนี่ยแหละครับ
โอ้โหทำหลายอย่างมาก
ค่ะ หลาย
ทำ
เลยนะคะ
อย่าง
หลายอย่างครับ
ทุกอย่างเลยในวงการ
<laughs> เหลืออย่างเดียว
นะ อะไรคะ
อะไรคะ
นักแสดงตอนนี้ไม่
อ่า
อ๋อ
ไม่ได้แสดงมานานมากแล้ว หลายปีมาก
ก็ต้องลองนะคะยังมีอีกหลายบทเลยที่เหมาะกับครูเบิ้ม
บทอะไรดีครับ
ไม่สามารถบอกได้เดี๋ยวจะแย่งกับเราอ่ะคนต่อไปเลย
<laughs>
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับฟลุ๊คนะครับพัทระเชื้อจำพรครับ นักแสดงในสังกัดของ i Get Star Academy ครับ
นี
น้องฟ่ลุกนะคะโอ้หน้าหล่อเหลาเลยนะ
น้องฟลุ๊ก เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อายุเท่าไหร่ลูก
ตอนนี้ ยี่สิบ ปีครับ
อ๋อยี่สิบเองนะคะอ่ะไปหนุ่มคนต่อไปค่ะ
ก็สวัสดีครับ ผมแดนธีรดาสมัครเขตการครับ ปัจจุบันเรียน i Get Star Academy ครับผม
อ่าแต่ก็มีผลงานด้วย
อืม
ใช่ครับผลงาน
ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราจะเจาะลึกกันเรื่องนี้ด้วยไปสาวคนต่อไปเลยค่ะ
นี่ ค่ะ
ขอไมค์ขอขออนุญาตไมค์
ไม่ด้านนี้นะ
อ่า
นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นิปปิ่นอิสรีนะคะ ก็เป็นลูกศิษย์ของครูเบิ้มค่ะ แล้วก็เป็นนักแสดงจากหัวเลี้ยวหัวต่อสตอรี่ค่ะ
นี
อ่าชื่อแป่ลกมากเลยอ่ะนิปปิน
นิปปิน
ชื่อความหมายคือยังไงคะ
อืม ค่ะ
มันไม่มีความหมายค่ะ ชื่อนี้มาจากที่หนูตั้งเองค่ะ
อ๋อหนูตั้งเองคุณพ่อคุณแม่ตั้งชื่อหนึ่งแต่หนูไม่เอาฉันเลือกเอง
ใช่ มันไม่เก๋ค่ะ
มันไม่เก๋ ก็เลยเป็นนิปปิน
โอเค ยุคนี้ยุคนี้จะต้องสอง
ใช่มันจะต้องมี
อ๋อ
พยางค์
สองพยางค์ไงจะเข้า
เออเลิศเนาะ
เออลดลด
มหาลัยแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เปลี่ยนเป็นชื่อ
อ๋อ
เออลดนิป
นี้ค่ะ
เลิศคนเดียวในประเทศด้วยมั้งเนี่ย
ปิน จำได้เลย
ใช่
เนาะเออไปหนุ่มคนต่อไปค่ะ
โอ้โห นะ ค่ะ
สวัสดีครับเทนนะครับชมงคลคนชาญก็ตอนนี้เป็นลูกศิษย์ครูเบิ้มครับแล้วก็เป็นนักแสดงซีรีส์หัวเลี้ยวหัวต่อครับก็
อืม
นี่
ฝากซีรีส์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ
อ่าน้อง่เทนเปลี่ยนชื่อมาบ้างไหมลูกหรือ
เน
ครับ
ว่าชื่อนี้ตั้งแต่เกิด
ชื่อนี้ตั้งแต่เกิดเลยครับ
ชื่อนี้ตั้งแต่เกิดทำไมถึงชื่อเทนเพราะอะไร
อ๋อน้องเคน
เหมือนตอนนั้นเอ่อเหมือนแม่ทำงานที่ เป็นบริษัทบริษัทหนึ่งครับแล้วก็เป็นแบบเหมือนอยู่มาสิบปีมาครับ
อืม
ก็เป็นคนก็เป็นคนเดียวที่ได้โบนัสครั้งแรก
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อ
ในบริษัท
เลิ นะ
ในรอบสิบปีครับก็เลย
ก็เลยลูกก็เลยชื่อเท
ก็เลย
มันก็
น
เลยเทนนะ
มีที่มาที่ไปเนาะ
เออ
ใช่ครับ
เออ
น่ารักเนาะ
ปกติเราจะเห็นแต่บอกว่าตามพ่อแม่ตั้งชื่อตามนักแสดงที่ชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยตัวละครอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเลิศน้องเทน
อื มชื่อเทนน่ารักดีนะฮะไปสาวคนต่อไปต่อเลยค่ะ
อ่ะ สาวสวยมาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อบันบันชุติการนะคะ ปัจจุบันนะคะเป็นลูกศิษย์ของคุณครูเบิ้มค่ะ แล้วก็เอ่อเป็นหนึ่งในนักแสดงเรื่องหัวเลี้ยวหัวต่อที่กำลังจะสร้างในตอนนี้ค่ะ
โอ
อ้ืมน้องบันบัน
บันบันขึ้นกล้องมากเลยอ่ะ
สวย
เธอสวย
ขอบคุณ
เนาะ
มากอ่ะ
ค่ะ
เออ
ชอบเล่นบทร้ายหรือชอบเล่นบทนางเอกคะ
เอ่อในความชอบส่วนตัวก็คือชอบเป็นบทร้ายค่ะ
ค่ะ
เพราะรู้สึกว่าเข้ากับ
เห็นนะ
character แล้วก็หน้าของตัวเองค่ะ
ไม่แต่
เออเขาดูเปรี้ยวดูทัน
ใช่
แต่เขาหน้าหวานแอบหวานแบบ
สมัยไง แอบหวาน
อ่า
ใสๆนางเอกก็ได้อยู่นะ
เอ
ค่ะ
เออนะคะอ่ะ
อ อ่ะไปหนุ่มคน
ค่ะ
อีกหนึ่งหนุ่มค่ะ
ต่อไปค่ะ
สวัสดีครับเฟิร์สนะครับลาวาครับก็เป็นนักแสดงในสังกัด I Guess Star Academy ครับแล้วก็มาจากซีรีส์เรื่องหัวเรือหัวต่อครับผม
อ
น้องเฟิร์สเราคุ้นหน้าคุ้นตากันเพราะว่าน้องเฟิร์สมาร่วมกิจกรรมการประกวดมายา
ื ม ค่ะ นี่
ใช่ครับใช่
ไอดอลของเราด้วย
ใช่
ว้าว
วันนั้นก็ลุ้นน่ะ วันนั้นลุ้นเฟิร์สมากเช่นกันเอามาถามเริ่มต้นจากครูเบิ้มก่อน
<laughs> ค่ะ มา
ด้วยความที่เป็นคุณครูคุณครู
ครับ
ค่ะ
จะต้องดูแลน้องๆนะฮะภารกิจหรือว่าหน้าที่ของคุณครูต้องทำอะไรบ้าง
ครับ โหเริ่มต้นเอาตั้งแต่พบเจอเลยป่ะครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
<laughs> เราก็คือพอเราเจอน้องๆด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่อาจ
ค่ะ
อืม
จะแบบผู้ปกครองส่งมาหรือว่า
ค่ะ
ค่ะ
เราไปเจอมาอะไรอย่างเงี้ยสิ่งแรกเราก็ต้องมาละลายพฤติกรรม
อืม
อ่ะละลายพฤติกรรมเพราะว่าเด็กมาจากคนละบ้านคนละที่
อ่า
อืม
คนละการดูแล
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องเอามาให้เป็นวัฒนธรรมเดียวกันเพื่อที่จะไปเป็นดาวสู่วงการบันเทิงใช่ไหมครับ
อืม อืม
ค่ะ
ก็เริ่มต้นมาตั้งแต่ดูแลเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งตัวบุคลิกภาพแล้วก็ต้อง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
สอนการแสดง mindset ความคิด
อืม
เออ
ต่างๆมากมายแล้วก็เริ่มพาออกงาน
อ่า
อืม
เริ่มพาหาแสงอะไรอย่าง
ค่
ค่ะ
เงี้ยฝากผู้หลักผู้ใหญ่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ะ
เขาบอกว่าถ้าจะเป็นนะฮะคนดูแลศิลปินพาน้องๆเข้าสู่วงการบันเทิงหรือว่าโมเดลลิ่งเนี่ยจะต้องมีเงินเก็บเยอะพอตัวจริงไหม
ค่ะ อืม เออ
จริงๆอันนั้นน่ะคือคือถ้ายุคเก่ายุคเมื่อสมัย
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนเนี่ยเด็กที่จะมาเข้าวงการบันเทิงก็จะโดน
ค่ะ
support
ค่ะ
จาก
อ่าจากนักปั้นเนี่ยแหละ
จาก นักปั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ยุคนี้เพิ่มมองว่าทุกอย่างมันต้องแบบ
อ่า
win-win
อืม
มันต้องแบบ
อืม
fair fair คือเราเป็นครูสอนการแสดงด้วยใช่ไหมแล้วเราก็เปิดโรงเรียน
ค่ะ อืม
ค่ะ
ดังนั้นน่ะการที่เราเอาเด็กมาทำงานกับเราเมื่อเด็กเอ่อเรียนกับเราเราก็ได้รับเงินถูกไหมครับดังนั้นเราก็หางานให้เด็กเอ่อ
ค่ะ
อ๋อ
เพื่อเป็นการตอบแทนจากการที่เด็กมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างถ้าเราเป็นนักปั้นเฉยๆอ่ะเราก็เอาเด็กมาเราก็ต้องเอาเด็กไปเรียนที่อื่น
อ่า
อื
อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยเด็กก็
อืม
ม
ต้องไปจ่ายตังค์เรียนที่อื่นอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
คุณปั้นมากี่รุ่นละคะ
โห ตั้งแต่เบิ้มทำงานวงการบันเทิงมาก็สิบหกปี
โอ
โอ้โห
อยู่วงการนี้มาสิบหกปีแล้วครับ
้ ค่ะค่ะ
ค่ะ มันต้องมีวัฏจักรแหละหรือว่ามันต้องเกิดเรื่องราวขึ้นในสิบหกปีเนี่ยมีบ้างไหมที่น้องๆบางคนไม่อยู่กับครูแล้วไปอยู่ที่อื่นหรือว่าอ่ะผมไม่ถูกจริตกับครูผมไปดีกว่าอะไรอย่างนี้มีไหม
อืม อืม
เบิ้มว่ามันเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
คือมันเป็นวงจรวัฏจักรปกติของนักปั้น
อืม
ค่ะ
นะเบิ้มว่าไม่มีนักปั้นคนไหนน้อยมากอะสิบ
อืม
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์มั้งที่จะแบบอยู่กับเด็กคนนั้นตั้งแต่เริ่มต้นยันเด็กคนนั้นแบบประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า มันก็เหมือนแฟนคบกันเนาะ
อืม
อืม
แบบแฟนคบกันยันจะต้องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันยากมากที่คนสองคนมาจากคนละที่คนละใด ๆ แล้วก็มาอยู่ด้วยกัน แล้วก็
อืม
เรียนรู้กัน แล้วก็วันหนึ่งที่มันไปด้วยกันไม่ได้ก็อาจจะต้องแยกกัน
อืม
อ
เพราะว่าปกติ
อืม
แล้วผมก็เจอมาหลาย
ื ม
ๆ รุ่น บางคนก็อยู่ได้ยาวหน่อย บางคนก็เอ่อสั้นหน่อย แต่บางคนที่อยู่ได้ยาวพอเขาประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย อย่างก่อนหน้านี้เบิ้มไม่เคยรู้จักคำว่านักปั้นเนาะเราเป็นครู
อ่า
ค่ะ
อย่างเดียว
ค่ะ
อย่างเด็กยุคก่อนๆที่มีชื่อเสียงในปัจจุบันอ่ะเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอเขาไปถึงจุดที่แบบจะเข้าช่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เราก็ปล่อยเขาคุณแม่ถามว่าครูเบิ้มอยากเป็นผู้จัดการน้องไหมบอกอ๋อไม่เป็นไม่เป็นไรก็ให้น้อง
อ๋อ
อ๋อ
ให้น้องได้ตรงนั้นไปเลยเราเป็นครู
อ่า
อื
เอออะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาถึงยุคนี้เรารู้สึกว่าโอเคเข้าใจเขาว่าผู้จัดการก็เลย
ม
อืม
อืม
เสียดายเหมือนกันซุปเปอร์สตาร์หลายคนนะตอนตอนนั้นอะไรอย่าง
อ่า ค่ะ
โอ
เงี้ย
คือนัก้ปั้นเนี่ยหัวอกนักปั้นอย่างที่บอกคุณผู้ชมอีกหนึ่งแง่มุมนะคือการถูกถีบหัวส่ง
ค่ะ อุ้ย
คำนี้
คำนี้เลย
นักปั้นเจอเยอะคุณเจอไหมครู
เจอ
อ่า
เจอเจอล่าสุดก็เจอ
อ่ายังไงอ่ะไหนเล่าหน่อยเหตุการณ์หน่อย
เจอเออ
ไม่จริงๆจริงๆมันมันก็ไม่เชิงว่าถีบหัวส่ง
ค่ะ
แต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่า คือเบิ้มจะเล่าว่าก่อนที่เราจะปั้นใครเราต้องนอกจากเราทุ่มเทเรื่อง เอ่อเงินเรื่องเวลาเรื่องอะไรต่างๆอ่ะสิ่งหนึ่งเราต้องทุ่มเทหัวใจ
อืม ค่ะ
ค่ะ
คือคือเราต้องทุ่มเทหัวใจ เราต้องรักเด็กคนนั้นนะเราถึงจะปั้นเขาได้
อืม
เพราะว่าพอเรารักเขาเราก็รู้ว่าเออถ้าเรารักอ่ะเราก็จะทำให้ประชาชนคนอื่นๆรักเขา
อืม
ค่ะ
เพื่อนเรา connection ในวงการบันเทิงผู้จัดผู้กำกับคนเขียนบทต่างๆเราก็ต้องพาเขาไปเสนอขาย
อ
อื
อ่ะที
ม
ม
เนี้ยพออยู่ด้วยกันเกิดความผูกพันเกิดความรัก
ค่ะ
แต่พอถึงวันวันหนึ่งที่ที่เราไม่ลงรอยกันหรือไปด้วยกันไม่ได้อะไรเงี้ยมัน
ค่ะ
อืม
ก็มันก็ต้องเลิกกัน มันก็เสียใจเป็นเรื่องปกติเหมือนเราปลูกต้นไม้อะ
อืม
อืม
ค่ะ
รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยมาตั้งแต่ยังเป็นเมล็ดพันธุ์เติบโตมาเรื่อยๆ
ค่ะ
พอเริ่มกำลังจะผลิบานมีดอกมีผลเอ้า
อืม
ค่ะ
เราไม่ได้ไม่ได้เอาดอกนั้นไปกินน่ะ มันมีคนอื่นหรือว่าแบบเขาอาจจะตายซะก่อนหรือคนอื่นเอาต้นนั้นไปกินซะอะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบ
เออ
อืม
มันก็ลงทุนทิ้งเนาะ
อ่า
เออ
นี่คือความรู้สึกของนักปั้น
อืม ความรู้สึกของนักปั้นนะ
ใช่ ถึงบอกว่าคุณผู้ชมนักปั้นไม่ได้ง่ายนะ
นะ ค่ะ อืม
คือคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของผู้คนมากมาย
ค่ะ
เหมือนน้องๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นลูกศิษย์ของคุณครู
นี
ครับ
ถูกไหม
่
ครับ
คะคุณครูคือแต่ละคนเนี่ยเรียนที่
ค่ะ
ที่คุณครูหมดเลย
ไอเกรสตาใช่
และหลังจากนั้นเห็นแววเขายังไงบ้างอย่างอย่างฟลุ๊คเห็นแววเขายังไง
ไอเกสตา
แต่ละคนมีที่มาต่างกันนะอย่างฟลุ๊คเนี่ยคือเริ่มต้นเขามา
ค่ะ
casting ก่อน
ค่ะ
ค่ะ
คือตอนนั้นเราเปิดโปรเจกต์เนาะ เราเปิดโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งแล้วก็น้องมา
ใช่ครับ
cast แล้วตอนนั้นเรารู้สึกว่าเออน้องยังไม่ใช่
อืม
type เราเท่าไหร่ เรารู้สึกว่าอ่ะยังยังไม่ผ่านแต่ทีเนี้ยด้วยความที่เราเห็นแววตาของเขาที่มีความแบบมุ่งมั่นอ่ะ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่า
อืม
เด็กคนนี้ควรได้รับโอกาสเนาะ
ค่ะ
โอ้
เราก็เลยอ่ะชวนนะตอนนี้เรายังเรายังไม่ประทับใจยูมากยูมาเรียนการแสดงที่นี่ไหมลองลองลอง
อืม
ค่ะ
มาเป็นลูกศิษย์ดูก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วจากนั้นเราก็เห็นแววในการพัฒนาพอเขาเริ่มเรียน
อืม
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 เริ่มเรียนเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยวันนั้นถ้าเราไม่เลือกคนนี้เราคิดผิดมากเขาก็เริ่ม
ค่ะ
เออ
ฉายแววขึ้นมาเรื่อยๆเริ่มพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนมีโอกาสที่ส่งไปประกวดตอนนั้นก็
ค่ะ
อืม
อืม
คือและตอนนั้นมันหลังโควิดด้วยพอโควิด
ค่ะ
ค่ะ
หมาดๆเลยเรารู้สึกว่า passion ทุกอย่างมันมันจบไปหมดละ
อ่า
อืม
เออเริ่มแบบหมดไฟอะไรอย่างเงี้ยพอ
ค่ะ
ค่ะ
เราเจอเขาคราวนี้แบบพาไปประกวด Mister Star Thailand ตอนนั้น
อืม
ค่ะ
และได้ตำแหน่ง
โอ
ติดหนึ่งใน้ห้าอะไรอย่างเงี้ยระดับประเทศเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ย
อื ม อืม ค่ะ
เธอคือคนแรกที่มาทำให้แบบวิกฤตหลังโควิดแบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
นี่นะ
อืม อ่ะฟุกเป็นไงบ้างเข้าเรียกว่าเข้าวงการบันเทิงแล้วล่ะณตอนนี้
เออ
ใช่ครับใช่
ค่ะ ผลงงผลงานอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็จะเป็นเอ่อซีรีส์ครับก็จะมีเซ็นสัญญากับทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า ครับแล้วก็กำลังถ่ายละครถ่ายซีรีส์ที่กำลังใกล้จะ
อืม
on air ในปีนี้แหละครับแล้วก็มี
อ่า
สองเรื่องปะหรือสาม
เอ่อ ถ้าตอนนี้หนึ่งเรื่องครับที่กำลังจะ
ค่ะ
อื ม
on air
อ่า
แล้วก็จะมี Twin The Series ครับที่เป็นหนึ่งในนักแสดงของ ทางซีรีส์แล้วก็
อ๋อ
ช่องสาม
เนี่ยแหละ
ค่ะ
อืม
ครับหัวเลี้ยวหัวต่อของครูเบิ้ม
อืมนะ
อ๋อ นี่คือต้องบอกว่าอนาคตไกลนะคนนี้
ค่ะ อนาคตไกลถามความรู้สึกน้องฟลุ๊กหน่อยพอเราได้มาเข้ามาเรียนนะคะ
อืม
เป็นเด็กในสังกัดครูเบิ้มนะคะ มีครูเบิ้มมาสอนใน iGreat Star Academy เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็คือตอนแรกๆที่เข้าไปครับ ยอมรับตรงๆว่าตอนนั้นผมไม่ได้คิดจะมาเอาดีด้านทางนี้เลยเพียงแต่ว่ารู้สึกว่าคนที่บ้านหรือคนข้างหลังครับสนับสนุนแล้วก็
อ๋อ
ผลักดันเราเราก็เลยอ่ะลองดูพอเข้ามาก็รู้สึกว่า
ค่ะ
มันเป็นอีกแนวหนึ่งที่เราก็รู้สึกว่าเออมันก็สนุกดีเราก็ทำ
ชอบไหมชอบไหม
ชอบนะครับตอนนี้รู้สึกว่าชอบมันรักมัน
อืม นี่ นี
ไปหนุ่มคน่ต่อไปน้องแดนบ้าง
ค่ะ น้องแดน
ครับผม
น้องแดนนี่ก็เป็นอีก character หนึ่งเลยนะ
เอ
อีก character
ครูเบิ้ม
อ อีกหนึ่งลุค
หนึ่ง
ทำไมถึงเลือกมาเพราะอะไรคะ
อีกหนึ่งลุค ค่ะ
เราเจอกันที่บังเอิญมากถ้าจะใช้คำว่าแบบริมฟุตบาทเลย
ค่ะ
จริงปะ
จริงเหรอเจอที่ไหนเจอที่ไหนเจอครูเบิ้มที่ไหน
ใช่
เล่าให้ฟังหน่อย
น้องแดนเจอที่ไหน
เจอตรงร้านบะหมี่ครับ
ร้านบะหมี
แถวไหนครับพี่เล็กซี่จะไปเดินบ้าง
่ เออ
ฉันจะไปเดินให้แมวมองเขามองฉันบ้าง
ร้านบะหมี่ เออรส
บะหมี่แถวไหน
ร้านบะหมี่แถว บางกะปิครับบางกะปิ
อ๋
อืม
แล้วยามวิกาลด้วยนะเจอกัน
อ
ยาม
ค่ะ
ยามวิกาล
วิกาลด้วย
อ่า
เออแล้วเบิ้มไปในสภาพแบบขาสั้นแบบ
ค่ะ
เออ
เหมือนลุงคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
คือน้องหิว
แล้ว
เออ
บะหมี่ไง
เราเข้าไปยังไงน้องตกใจไหมตอนนั้นนะคะ
ก็เข้าไปแบบเออน้อง พี่แบบน้องมี character นะน้องสนใจงานวงการบันเทิงไหมน้องก็จะแบบเออเออ
อ่า
งงอะไรอะ
เออต้องถามเขาดีกว่า
อืม
น้องแดนตอนนั้นเจอครูเบิ้มเป็นยังไงคะในยามวิกาลด้วยใส่ขาสั้นไป
อ่า
คือ
แล้วชวนเข้ามา
ตอนนั้นแบบแดนไม่คิดไงว่าแบบเอ้ยหน้าอย่างแดนจะจะมีใครมาบอกว่ามาลองมาลองเรียนการแสดงไหมแบบหน้าเราได้นะอะไรเงี้ยแดนแบบไม่เคยคิดเรื่องนั้นเลยจนแบบ
อ่า อ๋อ
พอมาคิดอีกแง่หนึ่งมันเป็นมันเป็นโอกาสของแดนที่แดนที่แดนแบบเออเรามีโอกาสแล้ว
อืม
ไหนๆแบบถึงมันผิดถึงมันถูกยังไงเราได้ลองก่อน
ค่ะ
อ
อ่า
เออแดืนคิดว่าแบบเราลองถึงมันดีไม่ดีอย่างเงี้ยสุดท้ายแบบสุดท้ายเราได้ลองแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม ค่ะ
ใช่
อืม
แล้วพอได้เข้ามาเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนแรกรู้สึกกดดันมากครับคิดว่าแบบแต่ละคนในนักแสดงของครูแบบเก่งกันมากเลยจนแบบแดนแบบโอ้โหเราจะไปได้ไหมเนี่ยท้ออะไรอย่างเงี้ยครับจนแบบหลังๆแบบเรียนไปเรื่อยๆมันเป็นความเคยชินมากกว่า
อืม
เราได้ทั้งประสบการณ์บุคลิกภาพการกล้าแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบ
อืม
สุดยอดคิดถูกที่มาเรียน
ผลงานตอนนี้มีอะไรบ้าง
ก็ผลงานแดนตอนนี้แดนกำลังเซ็นสัญญากับซีรีส์วายค่ายหนึ่งครับแล้วก็กำลังจะเปิดกล้องหัวเลี้ยวหัวต่อสตอ
อ๋อ
อื
รี่ครับ
ไม่ทิ้งครูใช่ไหม
ม
ไม่ทิ้งครับ
อ่า ต้องถามไว้ก่อน
พูดแล้วนะ
ขยี้
ถามไว้ก่อน ถามไว้ก่อน
บันทึกไว้แล้วเออมีหลักฐาน
บันทึกไว้แล้วเอาไปคนต่อไปน้องเฟิร์สบ้าง น้องเฟิร์สนี่ไปเจอยังไงครู
ค่ะ
น้องเฟิร์สมาจากการเอ่อเปิด cast เออไม่ไม่ได้เปิด
อ่า
cast ตอนนั้นรู้สึกว่าเปิดหาดาราหน้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณแม่คุณแม่ส่งโปรไฟล์มา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลื่อนผ่านเลื่อนผ่านมีโปรไฟล์คนส่งมาเยอะมากแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนพอเจอเด็กคนนี้อุ๊ยนึกว่าพี่ปั๊บโปเตโต้ตอนแรก
อ๋
เอ
อะตอนแรกในในตอนนั้นนะ
อ
อเอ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 อ
เออหน้ามาเตอร์มาอะไรเงี้ยก็เลยแบบอุ๊ย เด็กแนวว่ะเออดูมี character ดีอะไรก็เลยทักหา
ค่ะ
อืม
คุณแม่เออก็เลยเรียกมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เปลี่ยนลุคใหม่เลย ตอนแรกเป็นเด็กคุณเป็นเด็กแนวเหรอ
ใช่ครับ เป็นเป็นแค่ลุคเฉยๆครับแต่ตอนแรกคือตอนเข้ามาแรกๆนะครับเป็นเด็กแบบเรียบร้อยไม่เป็นตัวของตัวเองเลยครับแต่นี่นี่ก็เริ่มเริ่มพัฒนาขึ้นมาครับ
อ๋อ เป็น
อ๋อ
ใช่
คนพูดเก่งไหมน้องเฟิร์ส
เป็นคนไม่ค่อยพูดครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ครับผม
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ๋อ
ใช่ครับรักครูหมดใจ
อันนั้นเพลงอันนั้นเพลง
โปเตโต้อะเออ
เลยครับ
แล้วมีผลงานอะไรบ้างน้องเฟิร์สตอนนี้
ผลงานก็นี่แหละครับที่ประกวดมายาไอดอลไปแล้วก็
ค่ะ
อืม
ทางซีรีส์หัวเรือหัวต่อของครูเบิ้มครับ
อ
อ๋อ
ใช่ครับ
ต้องพูดเก่งๆนะ
ื ม
ต้องฉอเลาะอีก
นี่คือปลดล็อกมาได้เยอะมากแล้ว
ได้ครับ
จริงไหม
นะ
อ๋อ
อ่ะเออดู
ต้องฝึกนิดนึง คือเติมเติมน้ำจิ้มไปอีกนิดนึงน้องมีของอยู่แต่
อืม อ่ะ
อืม
ว่าเหมือนยังดึงออกมาให้ไม่สุดอีกนิดนึง
ครับ
อีกนิดนึงไปได้ไกลเลย
ฉายาคือเฟิร์สขี้ง่วงเออเขาจะเขาจะดูง่วงตลอดเวลา
อ่า เฟิร์สขี้ง่วงเราฟุกอะไรคะ
ที่ ขี้เหงาฮะ
ขี้เหงา
ขี้เหงา
ขี้เหงา เป็นคนไม่ชอบอยู่คนเดียว
ขี้เหงา เอ
เออนะ
อ ไปต่อสาวคนต่อไปน้องบันบัน
อ่ะ ต่อไปค่ะ บันบันนี่มาได้ยังไงคะครูว่าไปเจอที่ไหนยังไงคะ
บันบันก็เริ่มจากการมาสมัครเรียนการแสดง
ค่ะ
อ๋อ
คือตอนแรกอ่ะเขาเขาเหมือนเขาทำงานด้านนี้มาระยะหนึ่งละแต่เขาก็อาจจะเจอผิดเจอถูกเจออะไรมาเยอะอะไรเงี้ยพอมานั่งคุยกับครูก็โดนป้ายยาเลยจ้า
ค่ะ เออเห็นไหม
อ๋อเหรอ
<laughs> โดนป้ายยาคือคือเบิ้มต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเบิ้มเป็นคนชอบผู้หญิงคือเอาผู้หญิงมาทำงานด้วยยาก
ล่ะ ค่ะค่ะ
อืม
เพราะว่าด้วยความที่เราก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเวลาเรามองผู้ชายกับเวลาเรามองผู้หญิงอ่ะเอ่อความง่ายคือเราเห็นผู้ชายปุ๊บมันมันความถูก
ค่ะ
ดูง่ายกว่าอ๋อ
จริตถูกชะตามันง่ายกว่านึกออกไหมด้วยด้วยความที่เราแบบเนาะแต่ทีเนี้ยพอเราเจอผู้หญิงอ่ะ แล้วเรารู้สึกว่าคุยกับนางเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ดูมั่นใจว่ะดู
อ่า
ดูกล้าดูดูแรงนะดูอะไรนะแต่พอมานั่งคุยดู
ค่ะ
mindset จริงๆอ่ะนางเป็นคนบ้านๆเป็นคนโก๊ะๆเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออนางมีเสน่ห์
อ่า ค่ะ
มันมันย้อนแย้งกับภาพที่เรามองเห็นอะไรเงี้ยเบิ้มก็เลยรู้สึกว่า ขายได้
น่า
นี
ก็เลย
่
ป้ายยาให้มาเรียนการแสดงเป็นลูกศิษย์แล้วก็จากนั้นก็เริ่มมีงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
มีผลงานนะคะ
เป็นไงบ้างบันบัน
อืม
ครูพูดแล้วเรารู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ คือต้องเล่าก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคยเจอครูเบิ้มมาเมื่อประมาณสามปีที่แล้วเลยค่ะซึ่ง
อืม
อืม
ตอนนั้นก็คือยังแบบว่ายังยังเรียนอยู่อะค่ะ เหมือนตอนนั้นเข้ามา
ค่ะ
cast แบบงงๆแบบว่าไม่ได้แบบว่าจะเอาดีทางด้านนี้เท่าไหร่ บวกกับที่บ้านไม่ค่อยสนับสนุนทางด้านนี้ด้วยอะค่ะใช่แล้วก็เป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วตอนนั้น
ค่ะ อืม
รู้สึกว่าจริงๆคืออยากเรียนนะคะอยากเรียนการแสดงแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นเด็กต่างจังหวัดด้วยยังไม่ไม่ค่อยมีความพร้อมอะไรขนาด
อืม
อืม
นั้นทางบ้านไม่อนุญาตด้วยเราก็เลยแบบ ทิ้งทางนี้ไปเพื่อที่ไปเรียนต่อให้จบก่อนอะไรทำนองเนี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
หลังจากนั้นพอเราแบบว่าเริ่มดูแลตัวเองได้แล้วเริ่มเรียนจบแล้วเราก็เลยขอพ่อแม่เข้ามาทำงานที่กรุงเทพก็อย่างที่ครูเบิ้มบอกเลยค่ะว่า
อืม
ก่อนที่จะมาเจอครูเบิ้มก็ลองผิดลองถูกมาเยอะเจอคนแบบว่าไม่ดีมาเยอะจนแบบจับพลัดจับผลูมาแล้วก็ได้มาเจอครูเบิ้มแล้วก็ได้ให้ครูเบิ้มดูแลจนถึงทุกวันนี้ค่ะก็คือตอนนี้ก็คือเป็นทั้งลูกศิษย์แล้วก็เป็นทั้ง
อืม
เอ่อคนดูแลเป็นผู้จัดการส่วนตัวด้วยค่ะ
โอ้
นี่ขอ
บันบัน
นะคะ
ขอขอนี้อย่างหนึ่ง
ค่ะ
ยังไงคะ
ได้ไหม ตอนที่เจอโควิดอ่ะแล้วเบิ้มมาด
ค่ะ
ค่ะ
ราม่ามาเล่าให้บันบันฟังบอกว่าเนี่ย
อืม
ค่ะ
ครูอ่ะเคยแบบอยากดาวน์รถตู้คันหนึ่งแต่ว่า
ค่ะ
อืม
เงินดาวน์รถตู้อ่ะต้องหายไปกับโควิดอะไรอย่างเงี้ยนี่เขาพูดว่าอะไรบันบันพูดอะไรตอนนั้น
โควิด อืม
คือหนูอะจำได้ว่าครูเบิ้มอะเคยบอกว่าเนี่ยไปจองเอาผาดเอาไว้แล้วแต่ว่าต้อง ต้องเหมือนแบบต้องคืนเขาไปเพราะว่าโควิดนู่นนี่นั่นมันก็เลยแบบเหมือนล่มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
หนูก็เลยเคยแล้วครูเหมือนครูเบิ้มก็เลยเหมือนพูดว่าเออเนี่ยจะมีใครสักคนไหมนะที่ทำให้แบบว่าพลิกกิจการทุกอย่างมาได้แล้วหนูก็เลยเหมือนแบบจำได้คือครูเบิ้มพูดไปนานแล้ว
ค่ะ
แบบจำได้แบบฝังใจเลยแล้วหนูก็เพิ่งเอากลับมาพูดใหม่ว่าเออหนูอาจจะเป็นแบบ ดาวดวงนั้นก็ได้เป็นคนลูกศิษย์คนนั้นก็ได้ที่ทำให้ครูเบิ้มได้เอ่อเอาผาดคนนั้นกลับมา
เอ
นี่เลิศ
ค่ะ
อเออ
นะ นางเลิศนะ
บันบันขอคำเดียวเธอกรี๊ดให้ฟังหน่อยสิ
เออ
กรี๊ดหน่อยกรี๊ดหน่อย กรี๊ดหน่อย
จริงเอาจริงหนูเป็นคนที่กรีดไม่ค่อยเป็นเลยกรีดไม่ออกใช่
จริงเหรอ เธอหมอร้ายมาก
เหมาะกับร้ายแต่เป็นคนที่แบบว่าเป็นแมนแบบเป็นคนที่แบบว่า เอออองอองเออเออเออหน่อยตามที่ครูครูเบิ้ม
อ่า
ความโกโก้เอ
บอกเลยค่ะใช่
เออไปหนุ่ม
อ
โกโก้
คนต่อไปน้องเทนบ้าง
ค่ะ
น้องเทนนี่มายังไงคะ
น้องเทนมาเขาเรียกว่าเป็นเด็กเอ่อส้มหล่น
อืม
อืม
เป็นเด็กเก็บตก
อื
<laughs> คืออย่างนี้
ม
ยังไงยังไง
คือเล่า
นี่เนี่ยใส่เสื้อนักเรียนหล่อนะ
คืออย่างนี้เล่าก่อนคือ
เออ
ค่ะ
หัวเลี้ยวหัวต่อเขา cast กันเสร็จหมดแล้ว
อ่า
อ๋อ
คือเขา cast กันเสร็จหมดแล้ววางตัวละครทุกอย่างหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วเจ้านี่ส่งส่งมาแบบหลังจากที่เขาปิด cast
อ
เอ้า
แต่พอืเราไปดูแบบคลิปแนะนำตัวไปดู
ม
ค่ะ
โปรไฟล์อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าทำไมเรามองตาเด็กคนนี้เราถูกชะตาเขาจัง
อืม
น่
อะไรเงี้ยก็เลย
อืม
ะ
เรียกมา cast น้องเราในห้างเออเซ็นทรัลพระรามเก้าเลย
ค่
ค่ะ
<laughs> คือ
ะ
ค่ะ
วันนั้นเรามีงานอยู่พอดีก็เออมาเจอที่เซ็นทรัลอะไรเงี้ยแล้วพอมาเจอปุ๊บจับพลัดจับผลูอะไรไม่รู้วันสองวันคือพาคุณแม่มาอะไรมาแล้วก็
อ่า ค่ะ
โ
แบบ
อ่
ห
ก็มาอยู่ด้วยกันตรงนี้แล้ว
า นี่เทน
<laughs> โดยไม่
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
รู้ตัวแล้ว
ครับ
อยากเข้าวงการบันเทิงไหมคะ
ก็ก็อยากครับเพราะว่าอยากอยากลองทำดูครับเพราะชอบชอบมากครับพวก
อืม
นักแสดงซีรีส์เงี้ยผมชอบดูซีรีส์มากแล้วก็อยากลองมาทำดูบ้างครับ
อืม
ใช่
ซีรีส์แนวไหน
แนววัยนักเรียนนี่แหละครับนักเรียน
อ๋อซีรีส์วายได้ไหม
ซีรีส์วายครับก็ต้องลองดูครับ
นี่ก็ต้องลอง
อ๋ออันนี้เหมาะกับซีรีส์วายเนาะ
อืม
ใช่ อยากเล่นหลายแนวถูกไหม
ครับไปไหนแนวอยาก
นะ
หลาย
ลองหลายแนว
ฮะแล้วผลงานตอนนี้ล่ะคะน้องเทน
แนว
ตอนนี้ก็มีซีรีส์ไวรักไวรันครับแล้วก็ซีรีส์หัวเรื่องหัวต่อของครูเบิ้มครับ
อ๋อเก่งนะหล่อนะอ่ะไปอีกหนึ่งสาว
นี่นะคะอ่ะต้องดูต้องดูหลาย character อีกหนึ่งสาวของเรา
นิปปิ่นของเรา
ค่ะ
นิปปิ่นมายังไงคะครู
นิปปิ่นก็เริ่มต้นจากการมาออดิชั่นก็คือมาออดิชั่นตอนนั้นเราเปิดหานักแสดงเหมือนกันแล้วก็เออออดิชั่นไปออดิชั่นมาก็รู้สึกว่าเออสาวน้อยสดใสคนนี้แบบเออมีความสามารถ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เยอะรำ
อ่า
ค่ะ
ได้เต้นได้ร้องเพลงได้
อืม
acting อะไรอย่างเงี้ยดูเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราเราเราอยากได้เด็กคนนี้มาทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจนอยู่กันมาจนถึงทุกวันนี้
อืม นี่ปิ่นความสามารถเยอะขนาดนั้นเลยเหรอลูก
เออก็พอตัวค่ะ
<laughs>
ฉันชอบ
แล้วแล้วนี่คือคุณยังใส่ชุดนักเรียน
เป็นคนไม่ถ่อมตัว
พอตัว
อยู่เหรอตอนจริงๆยังเรียนอยู่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ค่ะเรียนจบแล้วค่ะ
โอ้
แต่ว่าก็ต้องแบบว่า ย้อนยุคเหรอเป็นเด็กนักเรียนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่แอปเด็ก
เออ
อ๋อให้
แอป
ใน
ตรงกับ character
เด็ก keep
ใช่ค่ะ
แอปเด็กด้วยในเรื่องเนี่ยต้องบอกว่าน้องๆทุกคนไหมคะที่เล่นโปรเจกต์เอ่อที่เล่นซีรีส์โปร
character
ทุกคนทุกคนครับที่นั่งอยู่ตรงนี้ใช่
เจกต์นี้ หัวเลี้ยวหัวต่อ นะฮะหนึ่งในนั้นนิปปิ่นเธอรับบทเป็นใคร
ค่ะ เป็นเด็กสาวที่แบบ เวลาเขาจะรักใครสักคนนะคะเขาจะโฟกัสแค่ความรักเขาไม่ได้โฟกัสกับเรื่องเพศค่ะ
ค่ะ อ
ใช
เอ่
า
่
อ
ของของคุณก็เป็นตอนแบบยูริเหรอ
ใช่เป็น girl love ค่ะหญิงหญิง
อุ้ย
เออหญิง
น่าร
ค่ะ
หญิง girl love
ักอุ้ยฉันจะดูอันนี้
เออ
นี่
ฉันจะดู
คือหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยต้องบอกว่าเขามีเป็น part part เขามีเป็นตอน
อืม
ครับ
ตอนอย่างน้องนิปปิ่นก็คือเป็น girl love ถูกไหม
อ่ะ
น้องเทนล่ะน้องเทนเป็นแนวไหนซีรีส์ของคุณเป็นแนวไหน
ผม ของผมก็เป็น ตัวละครผมเป็นแบบว่าเด็กเห่อเห่อเรื่องผู้หญิงครับ
เด็กอะไรนะคะ
เด็กเห่อครับเห่อ
เด็กเฮอ
เออผู้หญิงเหรอ
โหผู้หญิง
เห่อเรื่องผู้หญิงครับ
แบบฮอร์โมนแบบแตก
ค่ะ
ฮอร์โมนพลุ่งพล่านอยากรู้อยาก
พล่านพลุ่งพล่านเนี่ยเหรอ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ลอง
ถ้าภาษาบ้านๆก็เห่อหมอนนะ
เออ
เห่อหมอนไว้
เออหมอน
อ่ะ
นอน
เออหมอน
ง่วงนอน
เออประมาณ
อ๋อเพลงง่วงนอน
อย่างนี้อ่ะ
นั้น
นะครับ
ขอภาพหัวเดียวหัวต่อขึ้นหน่อยนะคะทีมงานขา
ค่ะ
อ่ะยังไงต่อแล้วก็ยังไงเกิดเรื่องราวขึ้นเหรอ
ก็ เอ่อ <laughs> อะไรเรื่องมัน
อ่า
ยังยังยังไม่รู้เหมือนกันครับตอนนี้
อ่าก็คือ่เดี๋ยวมันก็มีเรื่องราวเกิด
นี
เดี๋ยว
ใช่แต่
ขึ้น
spoil เดี๋ยว
มันจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นครับเพราะ
ต้องไปดูต้องไปดู
spoil
ว่าไม่อยาก spoil เท่าไหร่ครับอยากให้ไปติดตามมากกว่า
ค่ะ
อ
นี
นี่ไงอันนี้เรา
่
่า
มีภาพตัวอย่างที่เราถ่าย pilot มา
ภาพตัวอย่าง
นะคะเดี๋ยวภาพตัวอย่างรันมา
โอ้โหแต่ละคนก็คือต้องใส่ชุดนักเรียนหมดเลยเนาะ
เออนั่นลงไปทำอะไรก็ไม่รู้
นี่บันบันล่ะบันบันรับ
เออ
หาของหาของ
บท บันบันเป็นไงละเรื่องเป็นไงของบันบัน
ค่ะบัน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 ก็จะเป็นเอ่อเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะแรงหน่อยเป็นสาวแบบ
อืม
สาวมั่นๆสาวกล้าเป็นดาวโรงเรียนอะไรทำนอง
อืม อ่
โอ
นี้ค่ะ
า
้
ก็คือแบบ character ก็จะแรงนิดนึงภาพที่ออกมาก็อาจจะดูแรงแต่ว่าอยากให้ติดตามค่ะ
ค่ะ
นี
เอ่มีผู้ชมผู้ชายในวัยเรียนไหม
นะคะ
ใช่ประมาณนั้น
เ
ก็เนี่ยสองสอง
ค่ะ
ออ
คนที่นั่งอยู่ตรงนี้ของนางหมดนะ
โอ้ย เธอได้กำไรแล้วแหละวันนี้
ได้กำไรแล้วค่ะ
เธอเลิศที่สุดเล่นละครนะมาไปน้องน้องเฟิร์สบ้างน้องเฟิร์สเอ่อ
เลิศนะ
ครับ
เล่นยังไงบ้างกับของน้องเฟิร์ส
อ่าเล่นประมาณเด็กเกเรของโรงเรียนครับแบบ
ค่ะ
เกเรโดดเรียนดูดบุหรี่
อุ้ยนี่ไง
เฮ้ยเราเป็น
อะไรอย่างงี้
นี่ไง
ลุก
พ่น
ใช่ครับ
เกเรเหรอเนี่ยเราอะ
ควันบุหรี่ให้ครูเหรอ
ใช่ครับใช่ครับเป็นเด็ก
หรอ
อุ้ย
เกเรเลยครับ
ค่ะ
เออ
ใช่ก็ฝากติดตามครับ
ยากมาเล่นเป็นเด็กเกเรเนี่ย
เออก็
เข้ากับตัวตน
<laughs> น้องดูนิ่งๆนะ
ก็ยากครับจริงๆก็ยากเพราะว่า
เออ
เออ
ก็สงสารสงสารครูที่แบบต้องพ่นบุหรี่ใส่เขาอะไรเงี้ยครับใช่ก
อ๋อ็
ยากครับ
โห
เออมันคือการแสดงสะท้อน
สมชื่อเหมือนกัน
เนาะ
สะท้อนสังคมนะคะหัวเลี้ยวหัว่
ใช
ใช่ครับ
ต่อก็คือในวัยที่กำลังโตเลยวัยรุ่นแบบนี้นะคะอีกสองหนุ่ม
ใช่อ่ะสองหนุ่มบ้าง น้องฟลุ๊กเออน้องฟลุ๊กน้องฟลุ๊กรับบทเป็นใครยังไงบ้างในเรื่อง
ค่ะ
ผมรับบทเป็นผู้ชายแนวแบบแบดบอยหน่อย
ค่ะ
ที่แบบ ออกล่าผู้หญิงเป็นคนเจ้าชู้เจ้าชู้
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็มาเนี่ยครับโดน
โดนหลอก เจอแม่เสือสาว
แม่เสือสาว
จริงเหรอ
เออ
อันนี้มันเล่นมาจากชีวิตจริงไหมคะน้องฟลุ๊ก
character ครับ character
เอา character เฉยๆ
ใคร
นะ
character character เลยไม่มีชีวิตจริงเลย
แล้วตัวจริงอ่ะตัวตนจริงๆอ่ะ
จริงๆก็เป็นคนเหมือน character แหละ
อ่ะ
หยอกครับหยอกไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
จริงๆก็เป็นคน ชิวๆง่ายๆสบายๆนี่แหละครับไม่ได้เจ้าชู้ขนาดนั้น
ค่ะ อ่า
รักใครรักจริง
นี่
นี่
อ่ะต้องติดติด
น้อง
เมื่อกี้คุณพูด
ติดตาม
แดนบ้างน้องแดนรับ
อะไรครับ
น้องแดน
ครับ
บทยังไงบ้าง
ค่ะ
ส่วนผมจะต่างกับฟุกเลยครับเป็นคนที่ศรัทธาในความรัก
ค่ะ อุ้ย
แต่ดันมาเจอแม่เสือสาว
มาเจอสาวๆอีกโอ้ยเพราะไมโครเว
แม่เสือสาว
ฟ แล้วยังไงเรื่องราวมันเป็นยังไงต่อ
ครับ ก็จะเป็นคนที่ศรัทธาในความรักครับรักเดียวไม่สนฐานะ
ค่ะ อืม
อืม
หน้าตาเลยครับใช่แต่สุดท้ายก็ลงเอยที่แม่เสือสาวจริงๆครับ
อืม นี
อ่าอยากดูแล้วแหละหัวเลี้ยวหัวต่อจะได้ดูกันเมื่อไหร่ยังไงบ้างครับครู
่ ใช่ค่ะ
ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงการขายแล้วกันนะครับก็คือจริงๆอ่ะมีมีมีช่องทางที่เราจะออกอากาศตอนนี้เรากำลังดูอยู่ว่าอะไรที่
ค่ะ
ค่ะ
มันเหมาะสมกับตรงนี้เยอะเพราะว่าซีรีส์ของเราค่อนข้างที่จะมีคอนเทนต์ที่แรงแล้วก็
อืม ค่ะ
อืม
แต่จริงๆอ่ะภายใต้ความแรงก็คือสอนและสะท้อนสังคมนะครับ เอ่อตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่จะเริ่มเปิดกล้อง
อื
เริ่มเปิดกล้องแล้วก็
ม
ตระเวนอีเวนต์ด้วยคือเราจะไปทุกโรงเรียนใน ในกรุงเทพหรือในประเทศอะไรเงี้ยโรงเรียนหัวเมืองต่างๆเพื่อที่จะไปโปรโมท
อืม
โปรโมท
อืม
ไปทำกิจกรรมแล้วก็ไปให้น้องๆใน
ค่ะ อืม
ค่ะ
โรงเรียนได้รู้จักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้า on air จริงๆก็น่าจะประมาณช่วงเปิดเทอม
อ๋อ
ประมาณนั้นครับช่วงประมาณพฤษภามิ
อืม
อืม
ถุนาอะไรเงี้ยก็ได้จะได้รับชมกัน
เดี๋ยวซีรีส์เข้าเมื่อไหร่หรือว่าถึงเทอมโปรโมทโปรโมทหัวเรียวหัวต่อเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะ
นี่ ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องมานั่งพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งนะ
อ่
มาแน่ๆมา
อ่า
านะคะ
เอามาทั้งเรื่องเลยได้ไหมครับแบบเอามาตั้ง
ยินดีเลยค่ะนะฮะน่าจะเยอะหรือไม่ก็หายไปจากนี้
ได้เลย นะ
อุ้ย
ยังอยู่ครบฮะยังอยู่
เดี๋ยว
ลาง
ครบยังอยู่ครบ
ก่อนเดี๋ยวก่อน
ยังอยู่ครบยังอยู่
ยังอยู่ครบ
ใจเย็น
ครบ
ยังอยู่ครบ
เดี๋ยวแซวกันนะคะ
เดี๋ยวนะคราวที่แล้วมันเป็นไอ้นี่หรือเปล่าเป็น
ค่ะ
ยังไง
ลางอะไรหรือเปล่าพี่เล็กซี่ย้ำขยี้
ก็ มารายการนี้ทีไรเนี่ยนะฮะ
จริงปะ
เออเออ
คนหายไปทุกทีเลย
จริง
นี่สองสี่หกขอให้มีหกเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมนะคะ
นะคะต้องติดตามด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พูดคุยสนุกสนานมากเลยนะคะติดตามผลงานของน้องๆนะคะแล้วก็ครูเบิ้มด้วยนะคะที่จะมีโปรเจกต์ดีๆมาฝากพวกเรานะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆที่มาร่วมพูดคุยกับรายการของเราค่ะขอบคุณ
กราบ
ขอบคุณ
ค่
ขอบพระคุณค่
ครั
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะ
บ
ครับ
ะ